สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่อง อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง ถอนเงินไม่ใช้บัตร กสิกรไทยหรือ Kbank นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ สำหรับการถอนเงินไม่ใช้บัตรกสิกรไทยหรือ Kbank มีด้วยกันสองขั้นตอนเช่นกันค่ะ โดยขั้นตอนแรกให้เราทำรายการผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรา ด้วยการสร้างรายการถอนเงินให้เรียบร้อย จากนั้นทำรายการผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อถอนเงินออกจากตู้ เอ ที เอ็ม นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องมีแอป K Plus กันก่อน ถ้าใครยังไม่มี K Plus ก็ต้องไปดาวน์โหลดมาใช้งานฟรีได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนการใช้งานด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราให้กับธนาคารเอาไว้ด้วยค่ะ จะได้ใช้งานสะดวกนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่แอป K Plus หน้าแรกของแอปค่ะ ให้เลือกที่เมนูธุรกรรมอยู่ด้านล่างตรงกลางนี้นะคะ วงกลมนี้นะคะ จากนั้น เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่าน หก หลักของแอป K Plus ค่ะ เราก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย เป็นรหัสความปลอดภัยของเรานะคะ จากนั้นให้เราเลือกเมนูถอนเงินค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ให้เมนูถอนเงินค่ะ ก็จะมาที่หน้าให้เราเลือกจำนวนเงิน เราจะเลือกจากที่เขามีให้แล้วเรียบร้อยก็ได้ หรือจะไม่เลือกจากตรงนี้ก็ให้เราเลือกจำนวนเงินตรงนี้ค่ะ คำว่าจำนวนเงินก็จะขึ้นมาเป็นสีเขียวแบบนี้ แปลว่าเราสามารถใส่ตัวเลขตรงนี้ได้เลย ตามที่เราต้องการจะถอนนะคะ สมมุติว่าฝ้ายถอน สามร้อย ฝ้ายก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะว่า สามร้อย นะคะ จากนั้นก็กดยืนยันใน พื้นที่สีเขียวเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นการสร้างรายการถอนเงินสำเร็จแล้วนะคะ ให้เราดูตรงนี้นิดนึง การเลือกไปที่ขั้นตอนที่ตู้ เอ ที เอ็ม เขาก็จะบอกเอาไว้ชัดเจนอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ เราสามารถเลื่อนดูได้นะคะ และที่สำคัญ รายการถอนเงินที่เราสร้างขึ้นมาตรงนี้ มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในการที่จะไปถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ และเมนูที่เราจะต้องกดขึ้นมาเพื่อสแกน คิว อาร์ Code ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็คือตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราสร้างรายการถอนเงินไว้แล้วเรียบร้อยเราก็ค้างหน้าจอมือถือไว้ที่หน้านี้ค่ะ เพื่อที่เราจะใช้เมนูนี้ในการสแกนตู้ เอ ที เอ็ม นะ คราวนี้เราไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม เลยค่ะ ในมือถือค้างไว้ที่หน้านี้ก่อนนะ เสร็จแล้วไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไปกดเมนูถอนเงินไม่ใช้บัตรขึ้นมาเลยค่ะ นี่ จากนั้นขึ้นมาที่หน้านี้ให้เราเลือกที่ K plus นะคะ เพราะว่าเราทำจากแอป K plus นะ จากนั้นก็จะเป็น คิว อาร์ code ให้เราสแกนค่ะ ให้เรากดเมนูสแกนขึ้นมาเลยค่ะ เมนูสแกน คิว อาร์ เมื่อสักครู่นี้ที่หน้าจอมือถือนะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ตรงนี้เลย เมื่อสแกนเสร็จปุ๊บ ก็กดยืนยันค่ะ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าให้เรากดปุ่มยืนยันทำรายการและรับเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม เห็นไหมคะ แล้วก็กดไป และเขาก็ยังบอกด้วยว่า คุณสามารถดูและบันทึกสลิปได้ โดยไปที่เมนูถอนเงิน ไปที่เมนูประวัติ แล้วก็เลือกรายการถอนเงินที่ต้องการดูสลิปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูสลิปย้อนหลัง แล้วก็สามารถบันทึกย้อนหลังได้ด้วย เป็นสลิปการที่ถอนเงินที่เราถอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็กดตกลงไปค่ะ แล้วก็รับเงินให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นพอเรารับเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะเข้าไปดูสลิปการถอนย้อนหลัง หรือว่าไปบันทึกย้อนหลังก็ได้ ด้วยการเข้าแอป K plus มา อีกครั้งหนึ่งมาที่หน้าแรกของแอปค่ะ แล้วเข้าไปที่ถอนเงิน เลือกเลือกเมนูถอนเงินนะคะ เสร็จแล้ว ด้านบนค่ะ เลือกที่เมนูประวัตินะคะ สามารถเลื่อนไปทางซ้ายได้นะ เพื่อที่จะได้เห็นเมนูประวัติ เพราะว่าประวัติมันอาจจะซ่อนอยู่ด้านขวาสุดนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ หน้าประวัติรายการถอนเงินสำเร็จของเรานะคะ เขาบอกเอาไว้ว่า คุณสามารถดูประวัติการถอนเงินย้อนหลังได้สูงสุด เก้าสิบ วัน กรุณาขอ statement หากคุณต้องการดูรายการย้อนหลังเพิ่มเติม ก็ให้เรากดที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้ เห็นไหมคะ มีสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่นะ เมื่อเรากดขึ้นมาเขาก็จะขยายขึ้นมาให้ดูค่ะ บอกวันหมดอายุ บอกวันที่ถอน บอกเลขรายการ บอกช่องทางที่เราถอนคือถอนจากตู้ เอ ที เอ็ม ถูกไหมคะ เสร็จแล้วให้เรากดสลิปตรงนี้ค่ะ กดดูสลิปขึ้นมาเลย เห็นไหมคะ สลิปขึ้นมาแล้ว เราสามารถแชร์สลิปไปที่โซเชียลต่างๆได้ ไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่ Messenger ได้นะคะ หรือว่าจะไปที่อีเมลไปที่ไหนได้หมดเลยนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันของโซเชียลขึ้นมาให้เราได้เลือกเพียบเลย หรือเราจะบันทึกสลิปเราก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยค่ะ เจ้าสลิปตัวนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในเครื่องเราแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ถอนเงินสำเร็จแล้วง่ายๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ